และในโอกาสที่เป็นวันสำคัญในวันที่ 28 เมษายน ที่จะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ของสมาคม TTAA ของเรานั้น ผมนายศุภฤกษ์สุรังกูล และทีมงานในนามของทีมปปป ซึ่งย่อมาจากคำว่าปรองดองโปร่งใส และก็มีประสิทธิภาพนะครับ ขออาสา เข้ามารับใช้ท่านสมาชิกนะครับ ด้วยใจที่มุ่งมั่นและก็เสียสละนะครับ เพื่อผลประโยชน์ของสมาชิก อย่างแท้จริงนะครับ ในคณะทีมงานของผมนั้น ท่านสมาชิกถ้าดูจากรายชื่อจะเห็นว่าประกอบด้วยบุคคล 3 รุ่นด้วยกัน รุ่นอาวุโส รุ่นกลางและก็รุ่นใหม่ ทั้ง 3 รุ่นนี้จะประสานเป็นทีมหนึ่งเดียวกัน ที่จะสร้างผลงานและผลประโยชน์ เพื่อองค์กรของเรานะครับ โดยจะกำหนดวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์การก้าวเดินของ TTAA ในช่วงอีกหลายปีข้างหน้า โดยทีมปปป นั้นจะขอเสนอรูปแบบการทำงานโดยแบ่งคณะกรรมการทั้งหมด ออกเป็น 6 ทีมยุทธศาสตร์ด้วยกันนะครับ ทีมยุทธศาสตร์ที่ 1 ก็คือทีมยุทธศาสตร์ทางด้านการตลาดและสินค้าทางการท่องเที่ยว ทีมยุทธศาสตร์ที่ 2 คือทีม IT และพัฒนาบุคลากร ทีมยุทธศาสตร์ที่ 3 ก็คือทีมบริหารและพัฒนาโครงสร้างองค์กร ทีมที่ 4 คือทีมยุทธศาสตร์ทางด้าน AEC นะครับ ทีมยุทธศาสตร์ที่ 5 คือทีมยุทธศาสตร์ทางด้านระบบตัวแทนจำหน่าย และทีมยุทธศาสตร์ที่ 6 คือทีมยุทธศาสตร์ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้ง 6 ทีมนี้เนี่ยจะไปแต่งตั้งลูกทีมนะครับในทีมยุทธศาสตร์ของแต่ละทีม ทีมละประมาณ 5-6 คนเป็นอย่างน้อย โดยที่มีเจ้าหน้าที่สมาคม หรือกรรมการสมาคม เป็นเลขานุการทีมนะครับ ผมคิดว่าในวิธีการทำงานแบบกระจายอำนาจ แล้วก็ แบ่งเป็นทีมยุทธศาสตร์นั้น จะทำให้เราสามารถใช้ ประสบการณ์และวิสัยทัศน์ของคณะกรรมการทุกท่าน ให้เป็นประโยชน์ต่อสมาคมได้อย่างเต็มที่นะครับ โดยที่คณะกรรมการในแต่ละชุดนั้นสามารถที่จะไป คิดค้นออกแบบนะ วางแผนงานในทีมของตนเอง แล้วก็ ทำให้เกิดสำเร็จผลขึ้นมาได้ครับ